ติโรกัสมิงพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดบุญบารมีเศรษฐีอัครมหาเศรษฐีให้สว่างสวัยโชติช่วงชัชวาลเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยทีกามันข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำถวาย ที่ตั้งหน้าเลยนะฮะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าตาม โดยพระคาถาวาจาประกาศสิทธิพระล่วงเจ้าจะได้นำการอธิษฐานนะครับ เกิดโชคบังเกิดลาภสมปรารถนาทุกประการเสกปากเสกวาจาด้วยวาจาประกาศสิทธิพระล่วงตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันสามจบแล้วว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สัจวาจัง อธิษฐานิ ทุติยัมปี อิมังสัจวาจังอธิษฐามิตติยัมปี อิมังสัจวาจัง
โอ้ยหนอ น่าจะได้มือใครวะ
ออกข้างหลังด้วยพี่ ครับ ของว่างเลยนะครับ ใช้วิดีโอไลฟ์สด วิดีโอข่าวข้างหลังเยอะนะครับ ครับ เดี๋ยวมันจะหลุดภาพ
อธิษฐานเชนะสังคเตเชนะอินทรเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปติอาทิโจรติมาภาแรมนานเลยนะ สิทธิกัมมังกันใดตั้งประดุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเร่ออย่าโรยราสิทธิอาชัยเชื้อคุณอนันดาเอเวอริงแฮมพร้อมด้วยดารานักแสดงแด่เจ้าหน้าที่ที่ได้ทำการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องทิดน้อยทุกอาโภนิรันตรังสัพพลาภทุกสิ่งสรรจงนิรันดร์หลั่งล้นดุจนาทีทานพ้นอย่ารู้ขาดสูญเลยนาสัพพสิทธิพระวันตุเตสัพพพรจงประสิทธิ์แด่คุณปัญชรีนิธิจิรโรจน์คุณอภิชาติพงษ์ชัยคุณเท่งเถิดเทิงพงศักดิ์พงสุวรรณไปสร้างโศกสืบชนจนเกินไข สำราญสถาพรจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติจงหลั่งไหลมาและมีความสุขถ้วนทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุเรียนเชิญโปรยข้าวตอกที่ โต๊ะบวงสรวงนะครับโดยสูงสูงและชายโยพร้อมๆกันดังๆนะครับ ตาเทวาประสิทธิ์ ใช่ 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 เอวังโหตุชัยสิทธิพวันตุเต บัดนี้การมงคลพิธีได้สำเร็จลุล่วงโดยดี ขอให้มรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่งจะได้แคล้ว ขอให้ได้วิมานแก้วทั้งเจ็ดชั้นเครื่องทิพกายกองขอให้ได้พานทองทูลเกิดมีมาเอง ขอพระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งเทว